สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะไก่จะพามาทำปลาจ่อมค่ะ ซึ่งปลาที่ไก่จะใช้วันนี้นะคะ ก็มีปลาขาวแล้วก็ปลาสร้อยตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะทำการขอดเกล็ดปลาออกก่อนนะคะ แต่เนื่องด้วยปลาเราตัวเล็กไก่จะใช้วิธีโขลกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นำปลาใส่ในครกนะคะ แล้วก็โขลกค่ะ พอเราโขลกไปสักพักเกล็ดปลาจะค่อยๆหลุดออกเองนะคะ ก็โขลกไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอเราโขลกปลามาได้ประมาณห้านาทีนะคะ ตอนนี้เกล็ดปลาก็หลุดออกแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะนำปลาไปล้างเลยค่ะ การล้างปลานะคะ เราจะนำปลาใส่ลงไปในน้ำแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆล้างนะคะ ถ้าปลาตัวไหนที่ยังท้องไม่แตกเราก็บีบให้ท้องแตกแบบนี้นะคะ บีบเอาไส้ปลาออกค่ะ เดี๋ยวไก่จะทำการล้างปลาออกประมาณ สองถึงสาม น้ำก่อนนะคะ แล้วค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ พอเราล้างปลาจนสะอาดดีแล้วนะคะ เราก็บีบเอาน้ำออกจากตัวปลาค่ะ บีบจนได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ จากนี้ก็ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ ทำการคลุกเคล้าปลากับเกลือให้เข้ากันดีนะคะ ก็คลุกไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอปลากับเกลือเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ เราจะใส่แค่พอท่วมปลานะคะ จากนี้ก็คนให้เข้ากันนิดนึงค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแบบนี้นะคะ เราก็นำปลาไปใส่กระปุกเลยค่ะ หลังจากที่เรานำปลาใส่กระปุกเสร็จแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการหมักปลาในน้ำเกลือแบบนี้เป็นเวลาหนึ่งคืนค่ะ พอครบหนึ่งคืนค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ครบหนึ่งคืนแล้วก็นำปลาออกจากกระปุกแล้วก็นำไปล้างประมาณสองน้ำเพื่อลดความเค็มของปลาก่อนค่ะ พอเราล้างปลาจนสะอาดดีแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยค่ะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ อันนี้เป็นกระเทียมที่ไก่โขลกไว้นะคะ จากนี้ก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอปลากับส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็นำไปใส่กระปุกเลยค่ะ หลังจากที่นำปลาใส่กระปุกเสร็จแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำการหมักปลาจ่อมของเราในอุณหภูมิปกติเป็นเวลาห้าวันค่ะ พอครบห้าวันค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ตอนนี้เราก็หมักปลาจ่อมของเราได้ครบห้าวันแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่นะคะ เราก็จะสังเกตว่าปลาจ่อมของเราไม่มีน้ำเลยนะคะ ต่อไปเราจะทำการแปลงปลาจ่อมค่ะ การแปลงปลาจ่อมก็ทำไม่ยากนะคะ ก็ใส่ชูรสค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ใส่นะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ และก็น้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวนี้เราจะไม่ใส่เยอะนะคะ จะใส่ให้เห็นแค่ว่ามีน้ำพอขลุกขลิกนะคะ จากนี้ก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ น้ำยังน้อยไปค่ะ เดี๋ยวเราใส่น้ำซาวข้าวเพิ่มนิดหนึ่งค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการหมักปลาจ่อมในอุณหภูมิปกติต่อไปอีกสองวันค่ะ พอครบสองวันค่อยมาดูกันค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็หมักปลาจ่อมต่อจนครบสองวันแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ให้ดูเนื้อปลานะคะ เนื้อปลาขาวใสดีเลยนะคะเนี่ย หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันค่ะ ตักใส่ถ้วยเสร็จแล้วเราก็จะได้ปลาจ่อมหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ตัวปลาจ่อมก็ขาวสวยนะคะ ไม่ดำคล้ำค่ะ รสชาตินี่อร่อยหอมมากเลยค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ไก่ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ